1,200แล้วพอหรือยังเดี๋ยวจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะพูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับโค้ชพี่ป๊อบค่ะ มาพี่ป๊อบ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณจอยครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อบ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าภาพโดยรวมจริงๆแล้วเราบอกว่า 1,200 มาแค่ตัวเลขกลมๆแค่มารอพี่ที่ท่าน้ำแต่จริงๆอ่ะสัญญาณทางเทคนิคเราบอกว่ามันสวยมาตั้งนานแล้วนะใครยังไม่เห็นความสวยนี้บ้างแต่ความสวยที่มีมาก่อนหน้านี้อยู่ตรงไหนและ
ใช่
1,200 นี้มีโอกาสที่จะไปต่อหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยกันนะคะพี่ป๊อปว่ายังไงดี จริงๆความสวยมันเลยไปแล้วเนาะ
ก็ เราดูจากโมเมนตัมก่อนแล้วกันนะ จริงๆความสวยอ่ะมันสวยมาตั้งแต่ตรง Island Reversal นะครับ ตรงนี้เลยเนาะเป็น Island Reversal ก็คือการเปิด gap กระโดดลงมา แล้วเปิด gap กระโดดขึ้นไป นะฮะ การเปิด gap กระโดดขึ้นไปมีแบบพยายาม sideway up สักพักหนึ่งแล้วก็แหกกรอบ sideway ขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ time frame 1 ชั่วโมงเนาะ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนที่เขา Island Reversal เนี่ยก็คือกระโดดไปแบบนี้เลยไม่มี bullish divergence ใดๆให้เห็นนอกจาก time frame 15 นาทีเนาะ
อืม
แต่ให้เราสังเกตดูนะครับ MACD ยังคงเติบโต แปลว่าโมเมนตัมยังไม่ได้มีลักษณะ ที่แย่ อันนี้ time frame 1 ชั่วโมง นะ ถ้าเราย้อนขึ้นไป1 step ไปดู time frame 1 วัน time frame วันเลยนะฮะ time frame day time frame day เนี่ยเราจะเห็นนะคุณจอย คุณจอยเห็น MACD ไหม
เห็นค่ะ
MACD มี bullish divergence พร้อมกับ อ้าปากเชิดชูชัน ขณะที่ MACD กำลังแตะศูนย์นะฮะ หลายๆคนก็มองว่าโอ้ยถ้า MACD แตะศูนย์เนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ก็จะมองแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ส่วนตัวผมจะมองเรื่องของ โมเมนตัมนะเนี่ย MACD ที่อ้าปากมากๆเหมือนก็ทำให้ histogram เนี่ยใหญ่ขึ้น
อืม
ถ้า histogram ใหญ่ขึ้นมันก็เหมือนกับเรากำลังเร่งเครื่องเหยียบคันเร่งนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้นะครับ Day บอกเราว่าโมเมนตัมในทางขึ้นกำลังเร่งตัวขึ้นไป ดังนั้นเนี่ย1,200ยังไงก็ผ่านได้ นะ1,200ยังไงก็มองว่าผ่านได้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าโอเคพอกระโดดขึ้นไปแล้วนะวันก่อนวันศุกร์เนาะกระโดดขึ้นไปชน 1213 ที่เคยพูดไว้ก่อนหน้า
ค่ะ
นะครับ ก็คือมันไปปิด gap ตรงนี้
อืม
นะครับ แล้วก็ย่อลงมา ตอนนี้ย่อมาไม่หลุด 1198 เนาะ1198 จริงๆย่อได้อีกนิดหน่อย แต่ดูทรงแล้วน่าจะผ่านได้นะครับ ผ่านได้แล้วไปไหนแนวถัดไปก็จะเป็นแนวไฟโบ 127.2 เนาะซึ่งไปพ้องกับ EMA 89 แถว 1 2 3 4 เลขเรียงเลยฮะ 1 2 3 4 นะครับ น่าจะไปย่อตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่าถ้าย่อแบบไม่แย่ คำว่าย่อแบบไม่แย่คือขึ้นไปแล้ว ย่อ1ใน3 และทะลุ EMA 89 ไปได้ อันนี้สวยเลย ก็ต้องติดตามกันไปครับ ต้องติดตามกันไปนะ ตรงนี้เอาแบบไวๆแบบนี้เลยคุณจอย
ค่ะเพียงแต่ย่อมาคุณผู้ชมเห็นตัวเลขย่อไหม1198นี่คือระดับปิดเมื่อวันศุกร์พอดีพอดีกับ MACD ที่เมื่อกี้นี้พี่ป๊อปบอกว่าจริงๆแล้วมันตอนนี้มันคืออ้าปากเชิดชูชันละตามในคอนเซ็ปต์ของพี่ป๊อปนะ
ใช่
เพียงแต่มันยังไม่เหนือน้ำ
อืม
มันจะปริ่มน้ำเป็นแค่บัวปริ่มน้ำนี่ไหมพี่ป๊อปหรือว่าถ้าฟังจากพี่ป๊อปเมื่อสักครู่นี้นะมีโอกาสที่จะทะลุทั้งเส้นทั้งตัวศูนย์เส้นศูนย์ขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุมาชนเส้น EMA 89 ด้วย
อืมใช่หนึ่งสองสามสี่จำตัวเลขเรียงนี้ไว้ ผ่านตรงนี้คิดว่านะผ่านตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกเนาะ EMA 89 เป็นเส้นแบ่งนรกสวรรค์ผ่านตรงนี้ก็คือขึ้นสวรรค์ได้ก็ควรจะต้องมีข้าวมีของติดไม้ติดมือกันละนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าใครยังไม่มีของตอนนี้อาจจะลองดูถ้าหุ้นที่เรามองอยู่เขาสวยเขาทรงดีทรงน่าเก็บก็เก็บได้แต่ถ้าดูทรงยังไม่น่าเก็บอย่างเงี้ยครับก็รอชนหนึ่งสองสามสี่ย่อสวยๆแล้วก็ไปหาจังหวะ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ต้องบอกทุกคนว่าควรเร่งทำการบ้าน ไม่ใช่ทำการบ้านที่จะเข้าวันนี้พรุ่งนี้นะทำการบ้านรอไว้เลยว่าเมื่อสัญญาณครบองค์ประกอบครบเราจะหยิบตัวไหนมาเล่น
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าดูจากสัญญาณใน time frame day นะคะคุณผู้ชมจะได้1คำแล้วคือพุ่ง พอมาดูใน
อืม
time frame 60 เราจะได้ย่อแล้วพี่ป๊อป
อืมใช่ครับย่อนิดนึง
แต่ คาถาเรายังไม่ครบอ่ะ
ถามว่า
คาถาเราพุ่งย่อแล้ว
อ๋อคาถา
ใช
พุ่ง่ย่อนั่งยืนได้ยินว่าคำถามนะครับก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ก็คือมันชนไปย่อนะฮะย่อนะครับก็ยังย่ออยู่ย่อให้รอเนาะพุ่งให้แช่ง
ให้มันย่อให้จบ
ย่อให้รอเล่ารอจังหวะที่เขาลงมานั่งไม่รู้จะนั่งตรงไหนนะ นั่งเสร็จและยืนอย่างเงี้ยครับ นะก็ว่ากันไปแต่ว่าพุ่งย่อนั่งยืนเนี่ยเอาไปใช้ในหุ้นเนาะนะครับเอาไปใช้ในหุ้น นะครับก็ไปดูว่าหุ้นที่เราเล็งๆไว้นะมันพุ่งย่อนั่งยืนหรือยังพุ่งให้แช่งย่อให้รอนั่งให้เฝ้าและเข้าเมื่อยืนนั่นแหละครับ
ค่ะอันนี้ให้ดูจากตัว SET นะพี่ป๊อปทำให้ดูตัว SET เพราะว่าในตัวหุ้นน่ะ คุณผู้ชมรักชอบไม่เหมือนกัน ทำการบ้านก็ไม่ได้ตัวเดียวกันหรอกแต่ว่าเอาคาถานี้ไปใช้ได้ในทุกตัวที่บอกว่า
ใช่ ใช่
พุ่งแล้วแล้วรอย่อก็ไม่ต้องรีบนะคะคุณผู้ชมเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะย่อถึงเมื่อไหร่ พอตอนเขานั่งก็ไม่ต้องไปลุ้นว่า
ใช่
นั่งจบแล้วจะรีบยืนจะรีบให้เขายืนให้เห็น
อ่า
แล้วค่อยเข้าเมื่อเขายืนอย่างมั่นใจแล้วที่สำคัญยืนอย่างมั่นใจทุกคนบอกก็ยืนอย่างมั่นใจเนี่ยยืนแล้วเอา
เนี่ย
volume มาด้วยนะ เอา volume มา support ด้วย
เออถูกถูกขอยืนพร้อม volume
เวลาจะทำการบ้านตามแนวพี่ป๊อปอาจจะท่องแบบนี้เลยพุ่งย่อนั่งยืนมี
ใช่
volume จบ เข้าได้แล้วไม่ต้องลังเลพอถึงแล้วเอ้ยยังเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวให้มันย่ออีกสักช่องสองช่องสรุปคือไม่ได้ของ
ตกรถ <laughs> อ๋อลืมบอกฮะ
ตกรถ ตกรถ
stop แนวนั่งเผื่อไป2ช่องนะ
อันนี้สำคัญ
stop แนวนั่งเผื่อไป2
อันนี้ไปด้วยนะ stop แนวนั่งเผื่อไป2ช่องเพราะถ้าเรา stop ที่แนวนั่งพอดีนะเราชอบถูกหลอกกิน stop
แวะมาโดนแล้วไป
ชอบให้เราเจ็บใจ2ช่องไม่ได้เยอะค่ะคุณผู้ชมเผื่อไว้นะคะเอามาดูกันวันนี้พี่ป๊อปมีตัวอย่างสักตัว2ตัวไหมคะสำหรับที่ เริ่มแล้วเริ่มให้คุณผู้ชมไปทำการบ้านต่อแล้ว
จริงๆใน SET 50เนี่ย คือไม่พุ่งก็กำลังย่อคุณจอย ไปเฝ้าได้ทุกตัวไปเฝ้าได้ทุกตัวอยากให้ไปฝึก
จริงๆที่พี่ป๊อปบอกให้ไปทำการบ้านคุณผู้ชมอย่าคือช่วงนี้เป็นช่วงทำการบ้านจริงจังนะย้ำ
นะ
เพราะเราไม่อยากจะพลาดเราไม่อยากจะตกรถรอบนี้เราต้องทำการบ้านนะคะ
นะ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องนะฮะก็ทำการบ้านครับหลายๆตัวก็กำลังย่อเนาะลองเอาคาถาไปใช้ดูนะครับวันนี้น่าจะยังไม่มีตัวอย่างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นย่อหมดเลยนะครับก็ไปลองมอนิเตอร์ดูใน SET 50 SET 100เล่นได้นะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาตลาดกลับตัวครับไอ้หุ้นเล็กหุ้นน้อยหุ้น mai อย่าเพิ่งไปเล่นเลยทำการบ้านหุ้นใหญ่ก่อนดีกว่าเพราะว่าเขาจะหยิบหุ้นใหญ่ขึ้นไปเล่นกันนะครับจังหวะย่อเป็นจังหวะที่เรียกว่าอ่ะตกรถเขาถอยมารับหรือถอยมาทับดูดีๆเอาพุ่งย่อนั่งยืนมาใช้ไม่โดนทับแน่ๆครับ
ค่ะ จริงเพราะว่าตอนนี้ตอนเขาย่อปล่อยให้เขาย่อให้เสร็จไปก่อน ไม่ต้องรีบไปช้อนมีเขาบอกโอ้โหแล้วเป็นสาย
อืมถูก
contrarian นะรีบช้อนรีบช้อนปรากฏช้อนหักให้เขาย่อให้จบ แต่ตอนย่อนี่ก็เป็นจังหวะที่เราอย่างที่บอกไปย้ำว่าอยากให้ทำการบ้านนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เขาย่อจบแล้วเขายืนได้เนี่ย อันนี้แหละต้องรีบตั้ง
ครับ
alert ไปเลย นะคะในหลายๆตัวเลยนะย้ำทำการบ้านใน
ใช่ใช่ถูกต้อง
SET 50 ก่อนนะคะสำหรับบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้นะคะได้ค่ะพี่ป๊อปวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ